เฮ้ยเหนื่อยจังเลยเหงา ไม่มีน้องแม่ก็ไม่มีน้องให้สักที อ๋อ รู้แล้วขอเทวดาดีกว่ามานั่ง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  เทวดาเจ้าขา หนูชื่อพริมเด็กหญิงพริมาพงศิริปีดาน้องชื่อเล่นชื่อน้องพริมอยู่ป .4/1 โรงเรียนดรุณพัฒน์อยากมีน้องมากขอแบบ อ้วนๆนุ่มๆน่ารักน่ารัก ตัวเล็กๆหน่อยนึงแล้วก็แบบกอดได้เอามาเล่นได้ ช่วยข้าด้วยเถิด1 2 3 สาธุ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ จะบอกนะว่า เด็กเบบีน้อย เฮ้ยเทวดา ขอตัวเล็กๆนิ่มๆโหนิ่มจริงอ่ะนิ่มแบบพองเลยแต่ว่าทำไมเป็นตัวใหญ่อย่างนี้ อุ้ยหน้าตาน่ารักนี่ โอ้ยน่ารัก แหวะแหวะใหญ่เลยทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวอุ้มก่อน เด็กยักษ์นี่ไม่ไหวแล้วจริงๆ แค่พูดเราได้น้องแล้วค่ะเราได้น้องแล้วมาดูแล้วเราได้น้องแล้วแต่เป็นน้องยักษ์
มาได้ยังไงอะเด็กที่ไหนลูก
หน้าตาเขาน่ารักแต่ว่าเด็กจิ๋วขอเทวดามาค่ะหนูว่าขอตัวเล็กๆนิ่มๆก็นิ่มจริงเนี่ย พองเลยแต่ว่าทำไมถึงตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่กว่าแม่อีกแม่ว่านะสงสัยเล็บของเทวดาเขาแล้วมั้งเนี่ยแล้วมาได้ยังไงมาจากตรงนี้เลยเหรอ
มาลอยมาบนฟ้าแล้วเด็กจิ๋วก็ลากเข้ามาเนี่ยเหนื่อยมากเลยค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาทำไงดี
ไม่มีที่เลี้ยงด้วยเอาไปในบ่อบอลค่ะเอาไปในบ่อบอล
โอ้โห ไปอยู่นิ่มๆก่อนไปอยู่นิ่มๆที่บ่อบอล
หนักมากเลยค่ะ
ไป
หนักไหมคะมูจะพาเลี้ยงในบ่อบอลก่อนเห่รอคะ
ใช เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงที่อื่นเดี๋ยวน้องเขาจะแข็ง แต่เตียงมันไม่มีไงโอ๊ยตายแล้วช่วยด้วย น้องตัวหนักมากหนูลองเอาไปยกขาน้องไปเอาน้องหัวปักลงไปแล้วช่วยด้วย
โอ๊ยหนักมากค่ะแคมูลโอ๊ยกว่าจะเอาน้องลงเตียงได้นอนเตียงบอลไป ก่อนละกันแต่อย่างน้อยก็ดีนะเพราะว่า สุดท้ายเด็กจิ๋วได้น้องแล้ว เย้ ได้น้องสักที
น่าจะดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดีเหรอลูก
อ่ะเอาบอลไหมลูกเอาบอลเอาบอล
น้องยักษ์มากเลย
Nope. เจ็บมากนี่น้องอย่าเป็นเด็กดื้อสิโอ้ยพี่สาวจะสอนนะเอ้ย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 พอแล้วพอแล้วห้ามห้ามไปเอ้ยเอ้ยพอแล้วอย่าปาบอลใส่พี่สาวคนสวยนะลูกโอ้ยแค่พูดสงสัยจะหิวนมมั้งเขาไปหานมมาก่อนดีไหมคะ
เรา
หานมให้น้อง
ไม่มีนมเด็กทารกอะลูก
อ๋อเอานมสดก็ได้ค่ะ
นมสดเหรอเพราะตัวใหญ่มากแล้วน่าจะใช้ได้โอเคค่ะ
เออ ใช่ค่ะ มากินนมกันลูกมากินนมกันโอ้โหเอาเออโอ้ย โอ้ยทำไมมันหนักงี้เนี่ยโอ้ย
โอ้ยน้องพุงใหญ่มากเลยอ่ะกินนมกินนมลูก
กินนมกินนม
ไม่กินนมนมนม
เอาไม่กิน
น้องไม่กินนมลูก
ไม่กินนมไม่ยอมกินเอากินนมลูกอ่ะพี่สาวคนสวยจะป้อนนะ
อ่ะให้พี่ป้อนพี่ป้อน
ไม่
น้อง
กินนะ
งั้นเราทำไงดีอ่ะให้ของเล่นไหมของเล่น
เออของเล่นของเล่นของเล่น
ของเล่น
ตุ๊กตามายักษ์น้องชอบแน่ๆเลยคราวเนี้ย
อ้าวโหเอาตัวใหญ่มาเลยเหรอลูก
น้องพี่ให้ตุ๊กตาหมา อ้าวนี่
นี่ชอบไหมคะชอบไหมคะ อุ้ยน้องหัวเราะแล้วเย้น้อง
ชอบ เย้เอาหน่อยไป
น้องชอบน้องชอบ
กอดใหญ่เลย
อ๋อน้องก็ชอบใหญ่ๆแบบนี
ใช่
้
น้องดูสิมีออบิทด้วยห้าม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 ลงมาห้ามลงมาออบิทเต็มเลยรอแล้วรอรอ ห้ามลงน้องห้ามลงจ้า ห้ามลงกลับได้แต่ห้ามลงนะพี่จับให้ดูนะนี่แบมือมา อุ้ย อ้าวหล่นหมดเลยน้องไม่ชอบเหรอ เอ้ยอะไรก็สะบัดเข้าหน้าอะไรก็โยนเข้าหน้า เอางี้เล่นวิ่งไล่จับกันดีกว่ามา ยิงชับ ข้อนะ เย้พี่ชนะน้องต้องมาจับพี่ ว้ายกระโดดกระต่ายขาเดียวไม่ได้เปลี่ยนขาได้นะแต่ว่าอย่าเปลี่ยนบ่อย ว้ายว้ายเป็นไรไหมน้อง โอ้ ขึ้นมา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  ว้าย ลง ย้อนอุ้ยตัวมอมแมมหมดแล้วเนี่ยอาบน้ำดีกว่าไปเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวใหญ่อย่างนี้จะเข้าห้องน้ำที่ไหนอะเข้าห้องน้ำไม่ได้บ้านเราประตูห้องน้ำแคบมาก
Nope.
โอ้ my god ทำยังไงดีอะให้น้องอาบที่ไหนอะ โอ้ รู้แล้วอาบในอ่างเป่าลมดีกว่า นี่ล้างอ่างมาเรียบร้อยแล้วเอาน้องมาเข้าอ่างแล้ว เอา ลุกลุกลุกอ่ะลุกช่วยกันลุกหน่อยลุก ลุก มา ว่าลุกลุกลุก ไปลงอ่างเลยไปเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไป พี่เก็บอุปกรณ์ไปแล้วรอแป๊บนึงนะน้อง นี่แน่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  อาบน้ำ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 ดีใจไหมชอบไหม ชอบอาบน้ำชูมือขึ้นชูมือขึ้น ตึ๊ดตึ๊ดอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำกันถ้าอาบน้ำถ้าไม่อาบน้ำเราก็จะตัวสกปรกพออาบน้ำเสร็จแล้วก็จะสะอาดมีความสุขเย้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 เป็นไงชอบไหม ดิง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 ชอบไหม มีความสุขหมุนตัวใหญ่เลย ดิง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 ฝนตกฝนตกฝนตกเหมือนฝนตกเลยเดี๋ยวถูสบู่ให้ เอ๊ะเป็นไงเชื่อไหมหมุนตัวเอาชูรักแร้ขึ้นเดี๋ยวรักแร้เหม็น โอ้จะเป็นลมอ่ะชูอีกข้างนึงขึ้น ล้างมือก่อนอ่ะหมุนหลังต้องหมุนตัวหมุนหลังอ่ะพอแล้วพอแล้วอย่างนี้นะถูตัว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  อาบน้ำเสร็จแล้วมาโปะแป้งกันโปะแป้งเนี่ยเสื้อพี่เลอะหมดเลยมา อ้าวพูดได้แล้วโปะแป้งเอามาเดี๋ยวหมุนตัวนะพ่อพี่นับ1 2 3อ่ะ1 2 3หมุนตัว หมุนตัวหมุนตัว หมุนตัวหมุนตัวอ่ะเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดหมุนตัวได้แล้วน่ารักเลยน่ารักมากเลยไปเข้าบ้านกันเข้าบ้านกัน
น้องพิมทำอะไรให้น้องโอ้ น้องหน้าขาวไปไหมอะลูก
เอาก็เอาเด็กจิ๋วอาบน้ำโปะแป้งให้น้องแล้วค่ะไปเข้าบ้านกัน
มันจะขาวไปนะลูก
เข้าบ้านกัน เข้าบ้านกัน
เราเช็ดตัวหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ได้เช็ดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะไม่ได้
เออ